สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้จะพามาลุยอีเวนต์นะครับ เป็นอีเวนต์จี้ เป็นจี้ที่ทุกคนรอคอยนะครับ แล้วก็เป็นผมที่รอคอยเหมือนกันนะครับสำหรับจี้นี้ จี้นี่เป็นจี้ป้ายแดงยึดพื้นที่นะครับ ก็ คือแบบเหมือนเราสร้างเมืองหนึ่งเมืองไงในแถวเดียวกันนะ แล้วถ้าจี้นี้ออกก็ได้ซื้อเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับของฝ่ายตรงข้าม ก็เป็นจี้ที่โหดเหมือนกันนะสำหรับ ในการเล่นสาย triple นะครับ หรือสายจบไวนั่นเองเนาะ หลักการหาก็ต้องสะสมจี้แล้วก็เอามาแลกนะครับ ส่วนรวมตรงนี้ไม่มีนะจ๊ะ <laughs> รวมไม่มีนะจ๊ะ ต้องสะสมแล้วมาแลกนะครับ <coughs> อ่ะ สะสมนะครับผม ก็มีรางวัลการเล่นด้วยนะครับ เล่น ลายได้มา100,000นะ triple ได้สุ่มที่พรีเมียม tourism คูณ5ก็ได้มาสุดยอดลูกบาศก์เพชร นะครับ แล้วก็เล่นบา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 ประมาณนี้เลย อ่ะ เนี่ยนะครับ สุ่ม คือเราต้องหาสีทองเว้ย ถ้าได้ไอเนี่ย1อันแล้วก็สีทอง1อันนี่คือได้ชิ้นส่วนเลยนะครับ แต่ไอนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันได้อะไรเงี้ย ผมเลยไม่กล้าเสี่ยงที่จะแลก เดี๋ยวเรามาตามหาสีทองดีกว่านะครับ อ่ะ หลักๆคือต้องตามหาสีทองเนาะประมาณนั้นนะครับ งั้นเรามาสุ่มดีกว่าครับผม จัดไป ขอสีทองอ่ะ สี ตำราเงินมันได้แล้ววะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดูก่อนเนาะ เรามีเงิน สีเงิน คือไอ้นี่มันหายังไงก็ไม่รู้นะ สะสมรวมกับป้ายแดงอยู่พื้นที่ไม่สมบูรณ์ ถ้าแลกไออันที่1มาแล้ว เราก็ยังหาไอ้นี่ไม่ได้ดิ มันหายังไงก็ไม่รู้นะไอ้นี่ นี่ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ งั้นช่างแม่งแล้วกันเนาะ หลักๆเรามาตามหาสีทองดีกว่า <coughs> ไม่มั่นใจเดี๋ยวกลัวแลกผิดไง นะ อ่ะ ลุยต่อครับผม สีแดง ที่เราเต็มแล้วเนาะ งั้นอัพจี้ทิ้งก่อนแล้วกันครับ <coughs> หลักๆเราหาสีเงินดีกว่า ไอ้สีทองดีกว่า สีทองน่าจะหาง่ายกว่าเนาะ หานี่เดี๋ยวกลัวมันแลกผิดไง เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง อ่ะ สุ่มต่อครับ <coughs> ต้องการสีทองฮะ สอทองได้ปะ โอ้โหระฆังพียังมีอยู่อีกเหรอโอ้โห ตีเราเต็มละ หรือเราต้องลองรวมไหม รวมไอ้จี้นี้เปล่าวะ รวมไอ้จี้เนี้ยเผื่อจะได้ใช่ไหมลองดูไหม อ่ะงั้นเราลองรวมดีกว่า ป้าบอุ้ยได้ลูกแก้ววังบน สุดยอด ลูกแก้ววังวนโชคดีมากเลยได้มา คือจี้นี้ผมหาไม่ได้นะเว้ย ดีดีดี งั้นอัพเล่นแล้วกันครับ อ่ะเอามาเล่นเดี๋ยวสีน่าจะโหดเนาะสำหรับจี้นี้ อัพทิ้งไปเลย อ่ะ ทำเป็น S บวกแล้วกันครับ ออปชั่นไม่สวยเดี๋ยวค่อยรี ถ้าเรารวมไอ้ที่นี้มันจะได้จี้นั้นปะไอ้สมุดสีไฟเนี่ย ไม่ได้เหรอ งั้นแสดงก็หายากเหมือนกันนะ ไอ้สมุดไฟเนี่ย ต้องสุ่มเหมือนเดิมใช่ปะ แสดงว่าแรกนี้ไม่ได้นะ หลักๆคือต้องหาสมุดไฟ เนี่ยหาไอ้สีเนี่ยนะครับสีทองเนี่ยแหละได้ชัวร์เลย อ่ะงั้นเดี๋ยวมาลองหาดูแล้วกันครับ หรือไม่ก็เก็บไอ้สีแดงสมุดแดงครบ8อันก็มาแลกสีทองนะครับ แต่คงจะยากเนาะเก็บ งั้นอัพเล่นแล้วก่อนแล้วกันครับ <coughs> ติด2อันถือว่าเยอะนะ อ่ะสุ่มต่อผม จัดไป <laughs> สีแดงมารัวๆสีทองไม่โผล่เลยอะ เงียบมากเลยสีทองเรา เนี่ยสีทองเราเงียบมากเลยไม่โผล่ งั้นอัพเล่นก่อนแล้วกันครับ <coughs> บีตีจะติดไหมเนี่ย ติดปะวะโหบวก5เลย อ่ะงั้นอัพเล่นไปก่อนแล้วกันครับจะได้ ว่างๆหน่อยที่เรา บินด่วนแล้วกัน อัพเอเล่นแล้วกันเนาะ อัพไปครับผมจัดไป สุ่มต่อครับผมจัดไปครับ <coughs> โอ้โหบีล้วนเลยเว้ยเฮ้ย ขอสีทองได้ไหมอ่ะ พี่น้อง มาแล้วสีทอง โอเค งั้นเราแลกแล้วผมแลกไปเลย ป๊าบ แลกได้ละ อ่ะไปอัปเกรดเลยดีกว่า อัปเกรดไปแล้วผมอัปเกรด มา ได้ S7 เลยนะไม่ต้องอัพนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำ S บวกกันเลย รวม ป๊าบ จัดไป S บวก option อุ้ยออฟเข็มทิศ ถือว่าแจ่ม option นี้ถือว่าแจ่มเอามาเล่นได้อยู่ อ่ะ อัพบวก7ไปแล้วกันครับ เอามาเล่นน่าจะโหดอยู่เหมือนกันจี้นี้ บวก3ถือว่าเยอะนะ บวก5เลยสุดยอด เอาจี้นี่ยัดแล้วกันครับ อ่ะ บวก7ละ <coughs> ก็อีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกับคลิปรีวิวที่ใหม่แล้วกันครับอ่ะก็ใครยังไม่ได้ก็ขอให้ได้นะครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ